กุมภาพันธ์สองห้าหก ผู้ร้องและพนักงานสอบสวนนะสภ.เมืองเลยนะเอ่อ ให้กระทำการจับตัวนายฤทธิไกร คือเรานะ ใช่ไหม เออ ในข้อหานะข่มขืนกระทำชำเรา และได้กระทำ โดยการใช้อาวุธหน่วงเหนี่ยวกักขัง ผู้อื่น หรือกระทำการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ ต่อร่างกายทำร้ายร่างกายและข่มขืน หรือกระทำการใดๆ หรือให้กระทำการใดๆให้จำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัว หรือ เกิดอันตรายต่อร่างกาย เสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้อื่น จนผู้ถูกข่มขืนใจเนี่ย ต้องกระทำการนั้น หรือไม่กระทำการการนั้นหรือยอมให้กระทำการสิ่งนั้นอ่าสภ.เมืองเลยนะของเราเคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนไหมไม่ อ่าของเรายังไม่เคยถูกจับตามหมายนี้เนาะเราเป็นบุคคลตามหมายนี้เนาะ เออเราจะถูกจับตามข้อหาที่กล่าวมาแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การ อ่าถ้าเกิดให้การอ่ะสามารถอ่าใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นการพิจารณาได้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งญาติปรึกษาทนายหรือว่า แจ้ง ญาติหรือว่า แจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อมีการเจ็บป่วยได้นะอันนี้คือสิทธิ์ของเรา ตามกฎหมายแล้วก็ทางที่เนี่ย ก็มีการบันทึกวิดีโอตามพรบทรมานนะตามกฎหมายครบถ้วนเดี๋ยวจะพาเราไปตามบันทึกเนี่ยที่กองปราบ ที่ดีนะโอเค